บทที่ 1 คำทักทาย 第一课問候語 Unit 1 Greetings 第一課 あいさつ用語 제1과 인사말
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ
สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีตอนเย็นครับ
สวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ
คุณสบายดีไหมครับ คุณสบายดีไหมครับ
คุณสบายดีไหมคะ คุณสบายดีไหมคะ
ผมสบายดี ขอบคุณครับ ผมสบายดี ขอบคุณครับ
ฉันสบายดี ขอบคุณค่ะ ฉันสบายดี ขอบคุณค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
คุณชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ ครับ ผมชื่อ ครับ
ฉันชื่อ ค่ะ ฉันชื่อ ค่ะ
คุณมาจากไหนครับ คุณมาจากไหนครับ
คุณมาจากไหนคะ คุณมาจากไหนคะ
ผมมาจากครับ ผมมาจากครับ
ฉันมาจากค่ะ ฉันมาจากค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
คุณจะไปไหนครับ คุณจะไปไหนครับ
คุณจะไปไหนคะ คุณจะไปไหนคะ
ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ลาก่อนครับ ลาก่อนครับ
ลาก่อนค่ะ ลาก่อนค่ะ
ขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
พบกันใหม่ครับ พบกันใหม่ครับ
พบกันใหม่ค่ะ พบกันใหม่ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ขออภัยครับ ขออภัยครับ
ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ
เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ。